ไทยอ่อนแอเกินไป จนแม้แต่เขมรและพม่าต้องแบ่งกันใหญ่ ไม่มีใครเขาเกรงใจไทยแล้วหรือยังไง ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ TNS Thailand Now ก่อนจะไปรับฟังเรื่องราวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปใหม่ต่อไป สำหรับบทความดังต่อไปนี้นะครับ ถือว่าอ่านแล้วก็น่าสนใจครับ เป็นบทความทัศนะโดยกรกิจดิสถานนะครับ ผู้ช่วยบรรณาธิการบริหาร และบรรณาธิการข่าวต่างประเทศ The Better ก็ต้องขออนุญาตนำบทความมาเผยแพร่ต่อนะครับ ตอนนี้ประเทศไทยกำลังถูกท้าทายรอบด้านกันเลยทีเดียว นานมาแล้วที่ผมไม่เคยเห็นเพื่อนบ้านทางฝั่งตะวันตก และฝั่งตะวันออกเหิมเกริมกับไทยมากขนาดนี้ ตอนนี้กัมพูชามีกระแสเรียกร้องให้รัฐบาลนั้นฟ้องศาลโลก เพื่อแย่งชิงเกาะกูดจากประเทศไทย ส่วนรัฐบาลเขมรก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออก เพราะใจหนึ่งก็อยากจะเจรจา เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ กับประเทศไทยเต็มที แต่มาเจอฝ่ายค้านเร่งรัดให้ฟ้องไทยไปเลย ไม่ต้องเจรจา ในเวลาเดียวกัน กองทัพว้า ซึ่งเป็นชนกลุ่มน้อย ที่เคยมีชื่อเสียงเรื่องของการผลิตยาเสพติดให้ทะลักเข้ามาในประเทศไทย แล้วในตอนนี้เลี้ยงพวก "จีนเทา" เอาไว้ ซึ่งเป็นภัยต่อบ้านเมืองของเราทั้งสองฝ่าย และมีการสร้างฐานล้ำเข้ามาภายในเขตแดนไทย เมื่อไทยขอร้องให้ย้ายฐานออก ก็ยังไม่ขยับ ล่าสุดคือกองทัพเรือเมียนมานั้นก็มีการยิงเรือประมงคนไทย จนเสียชีวิตหนึ่งราย เจ็บอีกจำนวนหนึ่ง และจับตัวไปอีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งมีรายงานว่า กรณีนี้เมียนมานั้นเข้ามาล้ำในเขตน่านน้ำไทยด้วยซ้ำ แต่ถึงจะไม่ล้ำ เป็นฝ่ายที่ไทยล้ำเข้าไป แต่การยิงคนตายนั้นถือว่าเป็นการทำเกินกว่าเหตุ กรณีนี้มันร้ายแรงถึงขั้นขนาดนี้แล้ว ครั้งสุดท้ายที่จำได้ คือตอนรัฐบาลทักษิณครั้งที่หนึ่งเมื่อ ยี่สิบ กว่าปี ซึ่งตอนนั้นกองทัพไทยต้องไปรบกับกองทัพว้า และปะทะกับเมียนมาด้วย แถมยังเจอกับกัมพูชา เผาสถานทูตไทยที่พนมเปญด้วย ตอนนี้เป็นรัฐบาลลูกของทักษิณที่มั่นใจว่าสนิทกับเพื่อนบ้านทั้งสองฝั่ง แต่ไงกลายเป็นแบบนั้นได้ สองฝั่งกำลังหยุมหัวประเทศไทยเลยก็ว่าได้ รัฐบาลนั้นควรทบทวนแล้วว่าเขาเกรงใจเราหรือว่าเราเกรงใจเขากันแน่ หรือว่านายกของเราเป็นผู้หญิงและวัยวุฒินั้นไม่มากพอ ก็เลยคิดว่าคงไม่กล้า และเจ้าของบทความครับยังบอกว่า นายกนั้นควรแสดงความกล้าออกมาให้เขาเห็นสักทีว่าผู้นำหญิงจากระบอบประชาธิปไตยน่าเกรงกว่าเผด็จการชายของเพื่อนบ้านเหมือนกัน ส่วนกองทัพไทยถูกหมู่เหล่าผมเห็นว่าไม่ใช่หน้าที่ของท่านที่จะทำเป็นตัวทูตแต่มีหน้าที่ใช้กำลังลูกเดียวท่านเจรจาได้แต่ไม่ควรอ่อนข้อแบบพลเรือนเช่นถ้ามีใครล้ำแผ่นดินหรือน่านน้ำเข้ามาก็ควรสั่งสอนด้วยพระเดชไม่ใช่เล่นระนาดไม้นวมกันอยู่แบบนี้ และเพื่อนบ้านที่ไหนจะมาเกรงกลัว ยกตัวอย่างเช่นการปล่อยให้กัมพูชาซ้อมรบแถวแถวเกาะกง ซึ่งเดิมนั้นเป็นแผ่นดินของไทยและยังอยู่ใกล้เกาะกูดกับน่านน้ำที่เป็นกรณีพิพาทกันถ้ากองทัพได้รับรู้เรื่องนี้แล้วยังเฉยนั่นแสดงว่ายอมให้เขาเหยียบตีนเราง่ายๆ หรือถ้ารัฐบาลรู้ แล้วทำเป็นตาบอดข้างเดียวผมขอเตือนว่าเรื่องนี้อาจจะทำให้พี่น้องชาวไทยไม่พอใจ เพราะหลายคนเขาก็เริ่มตั้งคำถามแล้วว่า รัฐบาลยอมให้เพื่อนบ้านขนาดนี้เลยเหรอเพราะอะไรกันแน่ และยังปรามาสกองทัพว่าเอาแต่รบกับประชาชนแต่รบกับใครเขาไม่เป็นซึ่งผมได้ฟังแล้วเจ็บใจแทนเพราะส่วนตัวแล้วไม่ชอบให้ใครมาว่าทหารของเราเลย การปล่อยให้ว้าบุกเข้ามานานนับสิบปีโดยไม่ทำอะไรแล้วบอกว่าการปักปันเขตแดนนั้นยังไม่ชัดเจนผมเชื่อว่าเรื่องนี้แสดงถึงความไร้ประสิทธิภาพที่สุดเพราะถึงเมียนมาจะมีปัญหาสงครามกลางเมืองแต่เราก็ควรทราบว่าดินแดนของพวกว้านั้นรัฐบาลเมียนมาคุมไม่ได้ถ้ากองทัพเมียนมาล้ำเข้ามาก็ว่าไปอย่างแต่พวกว้านั้นถือเป็นกองทัพนอกรัฐบาล หากกองทัพเถื่อนแบบนี้ล้ำเข้ามาได้ขนาดนี้ท่านคิดว่าท่านควรอยู่ดีๆพูดคุยกันดีๆแบบโกษาปานหรือควรใช้ปืนใหญ่แบบโกษาเหล็กพิจารณาเอาก็แล้วกันนะครับ ผมไม่ได้เรียกร้องให้ทำสงครามกันแต่เพื่อนบ้านไม่ได้สติดีๆเหมือนกับไทยที่มองเพื่อนบ้านด้วยสายตาเป็นมิตร ส่วนเพื่อนบ้านมองไทยเป็นศัตรูแถมแต่ละประเทศแต่ละรัฐยังทำตัวป่าเถื่อนล้าหลังไทยเราเป็นประเทศที่ใหญ่นั่นคือเจริญทั้งเศรษฐกิจและการพัฒนา และยังมีสีวิไลยิ่งขึ้นเรื่อยๆส่วนกัมพูชาและเมียนมารวมถึงชนกลุ่มน้อยต่างๆรอบๆตัวเราล้วนแต่มาขอพึ่งใบบุญของเราโดยทำงานในบ้านของเราแล้วส่งเงินกลับบ้านเงินที่ชนชาติเหล่านี้ส่งกลับไปได้กลายเป็นเงินภาษีเลี้ยงนักการเมืองที่ชั่วร้ายที่มุ่งร้ายกับไทยและกลายเป็นภาษีให้กับเผด็จการทหารไปซื้ออาวุธทำร้ายคนไทย รัฐบาลเหล่านี้ไม่ได้สำนึกในความมีน้ำใจของคนไทย ตรงกันข้ามกลับต้องการดินแดนของเราและยังเข่นฆ่าคนของเราแบบนี้เราควรเจรจาอย่างอ่อนน้อมถ่อมตนหรือไม่ และท่านยังกล่าวต่อนะครับว่า ผมเกรงว่าตอนนี้เรตติ้งของรัฐบาลตกต่ำลงมาเรื่อยๆ เพราะความล่าช้าในการดำเนินนโยบายหลายๆอย่าง แต่ที่เลวร้ายไปกว่านั้น ท่านคงไม่ทราบว่าพี่น้องชาวไทย เขาไม่พอใจที่ท่านยอมให้เพื่อนบ้านเหยียบตีนประเทศไทย ยังไม่นับการที่มีผู้มีอำนาจบางคนในไทยนั้นมีประโยชน์ ร่วมกับกลุ่มติดอาวุธบางกลุ่มแถวๆชายแดน ทำการค้ายาค้าไม้ ค้าของเถื่อนมาหลายสิบปี แล้วล่าสุดยังคอยเลี้ยงพวกจีนสีเทา ไว้เพื่อทำลายคนไทยด้วย ผมคิดว่า ผู้มีอำนาจในบ้านเมืองท่านก็รู้ดีครับว่าจะทำอย่างไรให้คนไทยรักท่านมากขึ้น ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะทำหรือไม่ทำก็แค่นั้น บทความทัศนะนี้นะครับ โดยคุณกรกิจ ดิสถาน ผู้ช่วยบรรณาธิการบริหาร และบรรณาธิการข่าวต่างประเทศ The Better ก็จบไปนะครับสำหรับบทความอาจจะไม่ยาวมากนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นบทความที่น่าสนใจนะครับ กับใครที่ยังคงคิดว่า ว้าแดงนั้นมาลุกล้ำดินแดนไทย รวมไปถึงเพื่อนบ้านนะครับ ข้างๆบ้านไม่ว่าจะเป็นทั้งกัมพูชาทั้งเมียนมารวมไปถึงชนกลุ่มน้อยเนี่ยนะครับที่ที่พยายามมารุกรานอยากได้ดินแดนไทย ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางบกและทางทะเลนะครับ ช่วงนี้มันก็เกิดขึ้นบ่อยจริงๆ ราวกับว่าไทยนั้นกำลังเผชิญหน้ากับทั้งกัมพูชาเมียนมาและชนกลุ่มน้อยอย่างว้าแดงไปพร้อมๆกันเลย ถือว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายนะครับสำหรับรัฐบาลชุดนี้ว่าจะแก้ปัญหาอย่างไร เพื่อให้คนไทยยังคงเชื่อมั่นในรัฐบาลชุดนี้อยู่นะครับ ยังไงก็ติดตามรายละเอียดกันต่อไปนะครับใน อี พี ต่อๆไป เอาละครับหากใครมีความคิดเห็นอย่างไรครับเรื่องนี้ครับก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้ใต้คลิปเลยสำหรับ อี พี นี้ผมแอดมิน TNS Thailand Now ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ